มรดกเพชร มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ครับผม
อืม ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ร่วมๆเดือนได้ครับ
อืม ก็ซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็เพชรมรกต มงคลเพชร เพชรดำครับ หลายคนครับ
อืมก็พวกที่ค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อวานนี้ครับ
เรา โอ้โหเมื่ออ๋อเมื่อวานวันเกิดพอดีอืมวันนี้ต่อยเลย
ครับผม ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วเราสูงอะไร
สูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อะครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหก ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับดวงสมพงษ์
ครับผม ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรแบบนี้
ก็ มวยเข่าครับ สูงยาวครับผม
อืม แล้วของเรามวยสไตล์อะไรนะ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ หนึ่ง สอง สาม ก็ดูเชิงกันครับผม
ดูก่อน อืมแล้วก็ค่อยๆว่ากัน
ครับผม
ว่าเขามาแบบไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเป็นถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
อืม แต่ก็ไม่ อย่างเมื่อกี้เข้าไปสอบหนักยัง
ยังครับผม
ยังใช่ไหมแต่คิดว่าวันนี้น้ำหนักมีปัญหาไหม
ครับ น่าจะไม่มีครับ
คือมาแบบสบายๆ
ครับผม
อืม อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่นี่แหละครับ
ที่นี่นะ วันนั้นเจอใครนะ
ครับผม เพชรงามครับ
เป็นไงผล
ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้า ครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสามสิบสี่
อืม ก็ลดมาปอนด์นึงแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม ไม่มีปัญหาครับ
สบายๆ
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ฝากเชียร์มรดกเพชร มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ด้วยครับ ก็ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับ